สวัสดีครับน้องชาย
เมื่อกี้โดนทุบเสียงดังลั่นเลยแดงเลย
ครับผมสวัสดีครับ
แดงแดงแดงนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็เล่นกล้ามท้องครับทุบใช่ครับผม
ทุบ โอ้นี่
เมื่อกี้ ที่เสียงดังๆอ่ะทุบไปกี่รอบอ่ะ
ครับผม ก็50ครับผม
พี่เห็นเพชรสังวาลซ้อมเมื่อกี้ คิดว่าซ้อมไปต่อยนัดชิงชนะเลิศ ซ้อมดีมาก
<laughs> ครับผม ครับผม
นี่โหมมากนี่ขนาดมีรายการไปที่เท่าไหร่นะฮะ
วันที่17ครับผม
อีกตั้งเดือนหนึ่งอ่ะแสดงว่าซ้อมแบบเร่งๆเนี่ยโหก็เป็นเดือนได้เดือนกว่า
ใช่ครับ ครับผม
เราต่อยกับใครนะครับ
ต่อยกับสุดยอดเอราวัณครับ
สุดยอดเอราวัณเห็นเขาต่อยบ้างไหมอ่ะเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับไม่เคยครับผม
มาจากใต้ปะ
ใช่ครับใต้
แต่เหมือนเขาสูงกว่าเราเยอะเลย
ใช่ครับสูงกว่า
เป็นไงเจอมวยสูงๆแบบนี้มันต่อยยากไหมอ่ะ
ไม่นะครับเพราะว่าผม เดินอย่างเดียวครับผม
เหรอ
เดินอย่างเดียวต้องลุยครับ
คือเราชกทรงเดินตลอดไม่มีถอยเหรอ
ใช่ครับผม
วันนั้นถอยแล้วโดนด่าเหรอ
แล้วมันผิดฟอร์มผิดรูปไปเลยครับผม
เหรอคือเรา
ออกมาตั้งรับใช่ครับ
เน้นต่อยสนุกเหรอ
ครับมันเป็นสไตล์ครับว่าให้ผมต่อยถอยมันต่อยแบบผิดรูปผิดทรงครับผม
เอาแล้วงี้เวลาเดินเข้าไปมันจะมีหลอกมีหลวมมีอะไรบ้างไหม
ไม่นะครับผมอาชีพอยู่แล้วครับใช่
ไม่มีเนาะ ไม่อยู่แล้ว
ครับผม
ไฟนี้เขาปรับน้ำหนักขึ้นมาจาก112เป็น114
ใช่ครับ
ชอบไหม
ครับผมพอดีครับผม เพราะว่าจากโควิดก็ขึ้นมาประมาณ โลครึ่ง2 โลมานี้ครับปรับ114ก็พอดีเลยครับ
ต่อยไปปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้
ก็ประมาณ57ได้ครับ
112มันจะบีบไปใช่ไหม
ใช่ครับบิดไปครับกลางวัน
ถ้า 14ก็สบายเลยปล่อยขึ้นมาอีกเกือบโล
ครับผม
ก็เขาบอกว่าเพชรสังวาลคือเต็งแชมป์มวยรอบครั้งนี้เราคิดยังไง
ก็ ต้องซ้อมให้มันหนักขึ้นครับผมว่าเต็งก็ เขาก็ต้องเต็งก็ต้องซ้อมอยู่แล้วครับผม
แล้วมันจะทำให้เรากดดันไหมอะ
ก็ไม่นะครับผมก็ตามสไตล์ตาม
ตาม
การวางแผนนะครับ
สายเราสายอะไรนะ
สายดีครับ
ดี
มีใครบ้างสายนี้
ก็มีภูมิใจไทยครับแล้วก็ ผมแล้วก็
สุดยอด
สุดยอดครับอีกคนหนึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้
คิดว่าใครหนักสุดในรอบนี้ แข็งสุดในรอบนี้
น่าจะเป็นภูมิใจไทยนะครับ
เคยเจอกันไหมอยู่ต่างจังหวัด
ไม่เคยครับผม
ไม่เคย เห็นภูมิใจไทยต่อยแล้วเขามีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
ก็มี ศอกครับผมอาวุธเอาครบเครื่องครับ
เขาก็เดินเหมือนเรานะ
ใช่ครับ
ถ้าเจอกันน่าจะมันมากคู่เนี่ย
ครับผม
แล้วลูกพี่เราศิสมานพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็ ตั้งใจซ้อมครับผมรอบ เข้ารอบสี่ก็มีอาชีพให้ครับก่อนก็ทุกไฟต์ก็ก่อนชกก็มีอาชีพให้ทุกไฟต์ครับผม
เท่าไหร่50,000
ก็อาชีพ
ก็แล้วแต่
สำหรับก็ประมาณ20,000ได้ครับ 20,000 ได้
อ๋อก็อาจจะมีเพิ่มก็แล้วแต่บางไฟไป
ใช่ครับถ้ารอบสี่ครับก็น่าจะได้
เรามองถึงชิงเลยไหม หรือว่าเป็นไฟไปหรือยังไงดี
ครับผม ผมมองไว้ไกลอยู่ครับผมตั้งใจตั้งใจมากครับ
ผมมั่นใจขนาดนั้นเลย ถึงชิงถึงแชมป์อะไรประมาณนั้น
ครับผมก็มั่นใจก็ถามว่ามั่นใจไหมก็ ผมตั้งใจซ้อมครับผมตั้งใจมากครับมวยรอบ
อ๋อ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ายเราก็เคยได้แชมป์แล้วเอกลักษณ์
ใช่ครับเอกลักษณ์
สามสิงห์ก็ได้รองแชมป์แต่ว่ามาตรฐานมันต้องสูงนะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ายเราอ่ะ ก็เลยต้องทำให้เราเนี่ยต้องเป็นที่คาดหวังจากแฟนคลับเหมือนกัน
มีใครน่ากลัวบ้างในมวยรอบปูนเสือ
สายอื่นเหรอ
ทั้งหมด
ก็
มีใครอีก
หลายคนอยู่นะ เราคิดว่าใครหนักสุดในรอบนี้
เออ
น่าจะเป็น
จำได้ไหม จำได้ไหม
ไฟวิฆาตสีเพชรประมาณนี้ครับ
สีเพชรเขาถอนไปแล้ว
สีเพชรถอนไปแล้ว
อ๋อใช่ครับผม
ก็อย่างนี้ก็ตัดตัวแข็งออกไป
ครับผม
ไฟพิฆาตเราเคยเจอไหม
ไม่เคยครับผมแต่ผมดูอยู่ครับดูเขาอยู่ครับ
ดูเขาแข็งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับอาวุธหนักครับ
อ๋อ เราต่อยช่องเจ็ดมากี่ไฟละ
ก็ประมาณ 4-5 ไฟต์ได้ครับประมาณนี้
ชนะมากกว่าแพ้
ชนะมากกว่าครับ
อ๋อแล้วเจอใครนะที่ก่อนหน้านั้นที่ดูเดือดยอดเพชร
ยอดเพชรครับผม
แล้วก่อนหน้านั้นเจอใครอีกเพชรนำโชค
ใช่ครับเพชรนำโชคแพ้
แล้วมีใครอีก ยอดมนุษย์
ใช่ครับยอดมนุษย์
แต่มันทุกไฟเลยที่เพชรสังวาลต่อย
ครับผม
ไม่มีปัญหากับการชกตอนกลางวันอยู่แล้วนะ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ช่องเจ็ดเลยนะ
ก็ดูร่างกายตอนนี้คือพร้อมมากอะแต่ว่ามันเหลืออีกตั้งเดือนหนึ่งก็ยังมีเวลาที่จะทำร่างกายต่อ
ครับผม ครับ
เอาฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝาก ถึงแฟนมวยนะครับผมของ FC ค่ายส.สมานการ์เมนต์แล้วก็พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับบ้านเกิดผมก็ เต็มที่แน่นอนครับผมสำหรับมวยรอบปูนเสือผมต่อยนัดแรกวันที่17ตุลาคมนะครับก็ฝากไว้ครับผม
วัดได้เลยไหมวัดได้เลยไหม
ขอบคุณครับ ครับผม
กดได้เลย กดเว็บ
แล้วมีใครอีกนะที่ในมวยรอบที่ดังๆ